2 วิธีแบบเก่าเนี่ยที่มันเริ่มจะไม่ได้ผลแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยคืออะไรคือวิธีเก่าคือการยิง ad ยิง ad ใช่ไหมคนหลายคนเนี่ยเข้ามาขายของเนี่ยคือคิดว่าอะไรยิง ad ยิง ad ยิง ad เดี๋ยวยิง ad มันก็ต้องขายได้หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ยิง ad เพียงอย่างเดียวนะถ้าใครยิง ad เพียงอย่างเดียวนะมันจะไม่ได้ผลอีกต่อไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย เรายิง ad ใช่ปะแล้วเราเจออะไรเราเจอกลุ่มเป้าหมายเราก็ได้ตังค์จบวิธีการยิง ad ไม่ง่ายแค่นี้ยิง ad เจอกลุ่มเป้าหมายมันถูกกลุ่มเป้าหมายเราก็ได้ตังค์จบถูกต้องป่ะแต่ ครูไม่รู้ว่าเรารู้หรือเปล่าอันนี้เป็นข่าวใหญ่ในอเมริกามากเลยนะ Facebook เนี่ยเพิ่งโดนฟ้องนะคะจากรัฐบาลเนี่ยในเรื่องของอะไรเรื่องของกฎหมายความเป็นส่วนตัวเนี่ยโดนเสียค่าปรับนะ725ล้านเหรียญดอลลาร์ไอแต่ก่อนที่ยิง ad แล้วมัน work อะที่แบบใครเข้ามายิง ad ยิง ad แล้ว work ขายได้ขายดีขายได้ขายดีอะที่มัน work เพราะว่าอะไรเพราะว่า Facebook อะมันมีข้อมูลส่วนตัวของเราเยอะมากมันก็เลยทำไมมันก็เลยมีคนไปฟ้องนะคะว่าเฮ้ย Facebook เนี่ยละเมิดความเป็นส่วนตัวนะคือเขาเก็บข้อมูลของเราเนี่ยแล้วก็ทำไมแล้วก็เอาไปให้คนน่ะยิง ad เพราะนั้นเนี่ย Facebook มันก็เลยมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ไงทำให้อะไรทำให้ต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจริงๆไม่ใช่จากนี้ไปจริงๆมันก็มาเป็นมาพักหนึ่งแล้วที่ยิง ad แล้วไม่ work ใช่ไหมมันมีข้อมูลที่น้อยลงในการที่จะให้เราเอาไปยิง ad พอข้อมูลมันน้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้ทำไมมันก็ทำให้ยิง ad แล้วไม่ถูกกลุ่มนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือเรายิง ad ถูกกลุ่มเป้าหมายง่ายมากเพราะFacebook มันเก็บข้อมูลเยอะไง แล้วเราก็ได้ตังค์แค่นั้นจบแต่ตอนนี้คือเรายิง ad นะเราหากลุ่มเป้าหมายได้น้อยลงนะแล้วเราก็ขายได้ยากขึ้นด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าต่อให้เราจะเจอกลุ่มเป้าหมายนะไปดีนะต่อให้เราจะเจอกลุ่มเป้าหมายนะเราก็ทำไม เจอคู่แข่งด้วยลูกค้าตอนนี้มีตัวเลือกมากขึ้นทำให้เราทำไมยิ่งขายยากขึ้นไปอีกซึ่งเอาจริงๆเราก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นคนที่ถูกที่สุดถูกปะเพราะว่าอะไรเพราะยิ่งถูกที่สุดกำไรก็ยิ่งน้อยพอกำไรน้อยก็เหนื่อยเหนื่อยเท่าเดิมแต่กำไรน้อยลงหรืออาจจะเหนื่อยกว่าเดิมอีกก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากที่จะเป็นแบบนั้น